IsuzuPanther สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Isuzu กลับมาพร้อมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ล้ำสมัยและตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ที่รักทั้งความทนทานและความสบายในคันเดียว รุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาของชื่อ Panther ที่เคยสร้างตำนานความนิยมในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Isuzu ได้ยกระดับ Panther ให้ก้าวไปอีกขั้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกของ Panther สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Power in Motion ที่เน้นความแข็งแกร่งแต่สง่างาม เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว มีเหลี่ยมมุมที่เฉียบคมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่รูปทรงหกเหลี่ยม พร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ตรงกลาง ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix แบบ Adaptive ให้แสงสว่างคมชัดทุกสภาพถนนพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ที่สะท้อนบุคลิกความทันสมัยด้านล่างของกันชนหน้าติดตั้งไฟตัดหมอก แอล อี ดี และช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน เมื่อมองจากด้านข้าง Panther สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งด้วยแนวเส้นคาดข้างที่ต่อเนื่องตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้าย เพิ่มความมั่นใจด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่สีทูโทนพร้อมยางแบบ All Terrain ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางด้านหลังของรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบแนวนอนที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียม เสริมด้วยสปอยเลอร์หลังคาและกันชนหลังทรงสปอร์ต ทำให้รถดูหรูหราและมีพลังในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Panther สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความกว้างขวางและหรูหราในสไตล์ SUV ระดับพรีเมียมแผงคอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch แอร์ละลายไม้ผสมอลูมิเนียมเบาะนั่งทั้งหมดหุ้มด้วยหนังแท้ Nappa คุณภาพสูงมีระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางสำหรับเบาะคนขับและระบบระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape หุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชัน หน้าจอแสดงผลกลางขนาด สิบสาม นิ้วแบบ Floating Touch รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง สิบ ลำโพงจาก Pioneer ที่ให้เสียงใสคมชัดและเต็มอารมณ์ภายในยังติดตั้งระบบ Ambient Light ที่สามารถเลือกสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดเพิ่มบรรยากาศหรูหราตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังช่วยให้การเดินทางทุกที่นั่งสบายเท่าเทียมกัน สำหรับด้านสมรรถนะ Isuzu Panther สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร Blue Power รุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมด Manual Shift ที่ตอบสนองรวดเร็วเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและทางไกล นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลผสมไฟฟ้าแบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ช่วยเพิ่มแรงบิดขณะออกตัวและลดการใช้เชื้อเพลิงได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Intelligent สี่ ดับเบิลยู ดี ของ Panther สองพันยี่สิบหก สามารถปรับโหมดได้ตามสภาพถนนได้แก่ สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล พร้อมระบบ Hill Descent Control และ Hill Start Assist ที่ช่วยให้การขึ้นลงทางลาดชันปลอดภัยยิ่งขึ้น การควบคุมรถแม่นยำด้วยพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส และช่วงล่างแบบอิสระ Double Wishbone ด้านหน้า และ Multi-Link ด้านหลังที่ปรับจูนใหม่เพื่อให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย IsuzuPanther สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบ Isuzu Smart Drive Assist ซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูง เอ ดี เอ เอส ไว้มากมายเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมมอง สาม ดี ที่ช่วยให้การจอดง่ายขึ้นในพื้นที่จำกัด อีกหนึ่งความพิเศษคือระบบ Isuzu Smart Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของผู้ขับขี่เพื่อดูข้อมูลการขับขี่ ตรวจสอบสถานะของรถหรือสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงฟังก์ชัน Find My Car ที่ช่วยค้นหารถได้เมื่อจอดในที่กว้าง นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อมีการขับขี่ผิดปกติและส่งข้อมูลไปยังศูนย์บริการอัตโนมัติ IsuzuPanther สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมความประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นดีเซล และ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นไฮบริดทำให้เหมาะกับการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงกว่าเดิมถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในด้านความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้ และมีพื้นที่วางขากว้างขวางระบบชาร์จไฟ Type C สำหรับทุกตำแหน่งและพอร์ต เอ ซี สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กเช่นโน้ตบุ๊กหรือกล้องถ่ายภาพเหมาะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยหรือใช้รถเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ที่เปิดปิดไฟฟ้า เพิ่มความโปร่งโล่งให้ภายในห้องโดยสาร Isuzu ยังใส่ใจในทุกรายละเอียดด้านเสียงและความเงียบของห้องโดยสาร Panther สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี Noise Reduction System พร้อมกระจกกันเสียง Acoustic Glass รอบคันลดเสียงลมและเสียงถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้บรรยากาศในรถเงียบสงบเหมาะกับการฟังเพลงหรือสนทนาในระหว่างเดินทาง ด้านระบบเบรกและช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ความมั่นใจสูงสุดในทุกสถานการณ์ เบรกดิสขนาดใหญ่ สี่ ล้อพร้อมคาลิเปอร์แบบใหม่ช่วยเพิ่มแรงหยุด และมีระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และ อี เอส ซี แบบครบชุดระบบกันสะเทือนปรับจูนโดยทีมวิศวกรจากญี่ปุ่นเพื่อให้เหมาะกับถนนในเอเชียโดยเฉพาะ นอกจากนี้ Panther สองพันยี่สิบหก ยังมีเทคโนโลยีใหม่ Isuzu EcoView ที่ช่วยประเมินพฤติกรรมการขับขี่แบบเรียลไทม์และให้คำแนะนำเพื่อการขับขี่ที่ประหยัดและปลอดภัยยิ่งขึ้น เหมาะกับทั้งผู้ใช้ทั่วไปและองค์กรที่ต้องการจัดการรถในฟลีต ดีไซน์ภายในด้านท้ายรถยังคงความยืดหยุ่นสูง เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรเหมาะกับการเดินทางครอบครัวหรือขนของหนักๆได้สบายๆ ประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เตะใต้กันชนเพิ่มความสะดวกเมื่อมือไม่ว่าง สำหรับราคาจำหน่ายของ IsuzuPanther สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทสำหรับรุ่นไฮบริด โดย Isuzu วางตำแหน่งให้รุ่นนี้แข่งขันโดยตรงกับ Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport และ Ford Everest แต่จุดเด่นของ Panther คือการผสมผสานระหว่างความทนทาน ความประหยัดและเทคโนโลยีที่ครบครันในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า เมื่อมองโดยรวม IsuzuPanther สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาที่น่าประทับใจของรถอเนกประสงค์จาก Isuzu ที่ไม่เพียงแต่สืบทอดความแข็งแกร่งในแบบเดิม แต่ยังยกระดับไปสู่ยุคใหม่ของความหรูหราและสมรรถเทคโนโลยี